วันนี้ศรีสวัสดิ์ชวนชิม พามาตะลุยกินย่านบางบอนแถวนี้มีร้านข้าวแกงสุดคุ้ม เริ่มต้นแค่ ยี่สิบ บาท มีให้เลือกมากกว่า สามสิบ อย่าง แล้วก่อนจะไปฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
จะหมดไหมเนี่ย
จะอิ่มอร่อยแค่ไหนตามไปดูกันเลย
เอาละค่ะตอนนี้เราก็อยู่กับเจ้าของร้านแล้วนะคะพี่แจ๊คค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
พี่แจ๊คช่วยเล่าให้หน่อยได้ไหมคะว่าทำไมเมนูทุกอย่างถึงเป็นจานละยี่สิบบาทนะคะ
จริงก็เป็นอาหารตามสั่งก่อนเริ่มเริ่มต้นมานะพอช่วงโควิดมาเนี่ยทุกคนนี่ย่ำแย่หมดก็เลยมีแนวคิดแรกๆมามันจะเป็นข้าวกล่องก่อนมันก็ทำมาเรื่อยๆปีหนึ่ง
อ่า ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สี่เมนูเนี่ยมันมันลูกค้าเริ่มจะ
อ่า
เบื่อเบื่อแล้วเบื่อแล้วทีนี้เราก็คิดว่าเอ้ยเราก็ทำข้าวแกงได้นี่หว่าในเมื่อเราทำกล่องละยี่สิบบาทมาแล้วเงี้ยมันได้อยู่แล้วและข้าวแกงที่ทำพวกเนี้ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มันก็ถามว่าเราทำในราคายี่สิบบาทได้ไหมบางอย่างแพงบางอย่างถูกเราก็เอามาถัวๆกันไป
อ่า ได้ อ่า อืมค่ะ
คนมีคนมีตังเขาก็กิน เป็นแกงถุงเป็นกับข้าวสองอย่างคนที่เงินน้อย
อ่า น้อย
เขาก็กินแค่ยี่สิบบาทยี่สิบบาทกินได้อย่างอย่างสมมุติว่าเราทำงานวันนี้
อ่า อืม ค่ะ
ต้นเดือนเงินเดือนเราออกเรามาช่วยกินของผม
ค่ะ ค่ะ
สองอย่างสี่สิบบาทเพื่อเก็บผมเอาไว้กินตอนไม่มีตังค์
ค่ะ ไม่มีตังค์
ช่วงปลายเดือนชักหน้าไม่ถึงหลังอะไรประมาณนั้นนะครับผม
อ่าก็เหมือนช่วยๆกันไป
ใช่ใช่ครับผม
อ่าค่ะแล้วอย่างเมนูแนะนำอะคะที่ลูกค้ามาเราต้องสั่งบ่อยที่สุดเลย
ก็จะมีไข่พะโล้
ค่ะ
ผัดเผ็ดปลาดุก
ค่ะ
แกงปลาดุกใบยี่หร่าแล้วก็มีพวก
อ่า
แกงเขียวหวานไก่ผัดขิง
ค่ะ อืม
คือจริงๆเขาก็ก็จะหลากหลายก็จะประมาณว่าทุกทุกอย่างนะครับทุกอย่างก็ก็จะได้อยู่ได้อยู่หมดครับ
ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเอาอันนี้เป็นใส่ถ้วยแยกนะคะได้มาแล้วดูจะหมดไหมเนี่ย <laughs> แล้วเราก็รับทุกเมนูจากมือพี่แจ็คครบเรียบร้อยแล้วนะคะเยอะมากเยอะจริงๆนะคุ้มกับราคาเลยแหละยี่สิบบาทสองอย่างสี่สิบเยอะแบบเข้าบึ้มบึ้มตามสโลแกนที่พี่แจ็คเขาได้บอกเลยบึ้มจริงจุกๆโอเคเดี๋ยวเราจะมาชิมกันเลยเนาะจานแรกเลยไม่น่าเชื่อเลยนะว่าอันนี้คือสี่สิบบาทรู้สึกว่าจานเล็กไปนะข้าวบึ้มของแท้อ่ะเดี๋ยวเราชิมกันนะคะ รสชาติดีอ่ะที่สำคัญเนี่ยร้านเขาเนี่ยมีมากกว่าสามสิบเมนูเลยนะมีเลือกสรรให้ทุกวันเลย ขออนุญาตแบ่ง รสชาติเหนือกว่าราคาราคาถูกรสชาติดีมากคุ้มค่ะแนะนำนะอันนี้ก็จะเป็นผักกาดดองอ่า เยอะนะเนี่ยอันนี้คือยี่สิบบาทจริงๆใช่ไหม กระดูกหมู มาเป็นชิ้น รสชาติดีมากเลยนะ เนื้อแน่นๆโอ้ยดูหมูสิ มะระถ้าจะบอกไม่ขมเลยก็ไม่ใช่ขมนิดๆแต่ว่าหวาน เนื้อนุ่มนะอ่ะอีกหนึ่งเมนูเป็นผัดปลาดุกแล้วก็ผัดผักนะคะให้ดูปลาดุกสิ เข้ามาในสองชิ้นแต่ชิ้นใหญ่นะ อืมเป็นปลาดุกผัดได้แบบว่าถึงเครื่องมากก็คือเผ็ดกลมกล่อมเลย
ก็ขอฝากร้านกะเพราข้าวบึ้มด้วยนะครับผมอยู่สามแยกพญามนบางบอนนะครับผมร้านเปิด ตีห้าครึ่งถึงบ่ายสามโมงครับผมเบอร์โทร ศูนย์ เก้า ห้า สี่ แปด เก้า สอง สาม ศูนย์ สี่ โทรติดต่อสอบถามได้นะครับเพราะว่าหยุดวันไหนอะไรวันไหนยังไงครับ ศรีสวัสดิ์ชวนชิมเพราะทุกย่านมีแต่ร้านอร่อย
และที่ขาดไม่ได้เลยต้องขอขอบคุณน้องๆศรีสวัสดิ์เงินสดทันใจสาขาถนนบางขุนเทียนนะคะ ที่แนะนำร้านอาหารดีๆแบบนี้มาให้กับเรา ส่วนครั้งหน้าตี้จะพาไปชิมร้านอาหารอร่อย ย่านไหนอีกอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะศรีสวัสดิ์ชวนชิมพอทุกย่านมีแต่ร้านอร่อย ไปแล้วจ้า